ขณะนี้คณะสงฆ์ได้เดินทางมาถึงศูนย์กลางพิธีแล้วขอเรียนเชิญทุกท่านตั้งใจกราบคณะสงฆ์โดยพร้อมเพียงกันนะครับกราบกราบกราบลำดับจากนี้ไป จะเป็นพิธีราธนาศีห้าบัณฑิตทั้งหลายกล่าวว่าศีลเป็นเบื้องต้นเป็นที่ตั้งเป็นบ่อกเกิดแห่งคุณความดีทั้งหลายและเป็นประธานแห่งธรรมทั้งปวงบุคคลใดชําระศีลให้บริสุทธิ์แล้วจะเป็นเหตุให้เว้นจากความจุจริตจิตเจร่าเริงแจ่มใสและเป็นท่าอย่างลงมหาสมุทรคืนนิพพานดังนั้น ขอเรียนเชิญทุกท่านพึงตั้งใจกล่าวคำราธนาศีห้าโดยพร้อมเพรียงกันนะครับมายังพันเตวิสุงวิสุงรักขณาทายะติสละเนนะสหะปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงรักะนาธายะติสเลเนนะสหาปัญจศีลานิยาจามะตุติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงรักะนาธายะติสเลเนนะสหาปัญจศีลานิยาจามะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสาระนังคัจฉามิพุทธังสาระนังคัจฉามิธัมมังสาระนังคัจฉามิ ทั้งสรนังคัจฉามิสังฆังสรนังคัจฉามิสังฆังสรนังคัจฉามิทุติยัมปีผุ ทุติยัมปีพุทธังสรนังกัจฉามิทุติยัมปีธรรมังสรรนังคัจฉามิทุติยัมปีธรรมังสรนังกัจฉามิทุติยัมปีสังขังสรรนังคัจฉามิทุติยัมปีสังขังสรนังคัจฉามิ Tak <tutulian> tiyampi putang saranang kacami. Tak tiyampi putang saranang kacami. Tak tiyampi tamang saranang kacami. Tak tiyampi tamang saranang kacami. Tak tiyampi sangkang saranang kacami. Tak tiyampi sangkang saranang kacami. มิทิสรณคขามนังนิทิตังมะพันเตปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาทิยามิปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอะินนาธานาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิอาทินาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุมิชาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุมิชาจาราเวรมณี สิกขาปัทหังสมาธิยามิมุสาวาทาเวรมณีสิกขาปัทหังสมาธิยามิมุสาวาทาเวรมณีสิกขาปัทหังสมาธิยามิสุราเมระมะชัปปามัตธานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามีสุราเมรยะมะชาปมาตธานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามีอิมานิปัญจะสิกขาปะทานิสีเลนะสุขติยันตีสีเลนะโพคสัมปทา สีเลนะนิพุติญันติตัสมาสีลังวิโสทะยสะดุกระกระกระลำดับจากนี้ไป จะเป็นพิธีถวายพระตาหารเป็นสังฆทานพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าสัพปะบุรุษย่อมให้ทานเช่นข้าวและน้ำที่สะอาดประณีตตามการสมควรอยู่เป็นนิดแต่พระผู้ประพฤติพรหมจรรย์ซึ่งเป็นบุญเขตอันเยี่ยมสำหรับผู้ให้เครื่องบริโภคนั้นได้ชื่อว่าให้ฐานะทั้งห้าประการ แก่ปฏิคาหกดังต่อไปนี้คือให้อายุให้วันนะให้สุขาให้พละและให้ปฏิพานผู้ให้ก็ย่อมได้รับฐานะทั้ง5ประการนั้นด้วยท่านสาธุชนทุกท่านครับบุญเท่านั้นที่จะเป็นที่พึ่งของพวกเราทั้งหลายดังนั้นขอเรียนเชิญทุกท่านพึงตั้งใจกล่าวคำถวายพระตาหาร เป็นสังฆทานโดยพร้อมเพียงกันนะครับสำหรับผู้แทนนำกล่าวภาษาบาลีและภาษาไทยในวันนี้คือกัลยาณมิตรอุดรตัลยาณมิตรวราพร์สีโคดขอเรียนเชิญครับหันจมยังพุทธาปะกวโตปุปภาขนมการังกโร,รมาเซ Namo Atsa Pakawato Arhato Asama Sambutasa Namo Atsa Pakawato Arhato Asama Sambutasa นะโมตัสสะปะคะวะโตอาราหะโตสมมาสัมพุทาสสะอิมานิมยังพันเตพัตตานิสัปปะริวารานิพิกขุสังคัสสะโอนโชยามะสาธุโนพันเตพิกุสังคโคอิมานิพัตตานิสัปปะริวารานิ ปฏิคันหาโตอัมหากลงเทคารตังหิตายะสุขายะนิพพานายะจะข้าแต่พระพิสุสง์ผู้เจริญข้าพระเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายพัตตาหารพร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้แด่พระภิกษุสง์ขอพระภิษุสง์จงรับพัตตาหาร พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้ของข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขเพื่อมรักผลนิพพานแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายตลอดกาลนานเทินสาธุลำดับจากนี้ไปขอเรียนเชิญท่านเจ้าภาพได้ถวายปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ ณโอกาสนี้ขอเรียนเชิญครับสาธุวันนี้วันอังคารที่หนึ่งมิถุนายนปีพุทธศักราชสองพได้มีท่านทานนบดีคือกัลายาณมิตรอุดร กัล,ลายนานมิตรวราพรสีโคดได้มีกุศลจิตศัทธาน้อมนำพัตตาหารเช้ามาถวายเป็นสังฆทานแด่พระภิกษุสมมเณรนะศูนย์การศึกษาเขาแก้วสดิจแห่งนี้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสไ้ว่ามโนปุพังขมาธรรมา มนุสิทธะมนมยามนัสาเจประสันเนนะพาสติวากโรติวาตะโตนังสุขมันเวติฉายาวะอนุปายินีทำทั้งหลายมีใจเป็นใหญ่มีใจเป็นประธานสำเร็จได้โดยใจหากมีใจดีใจผ่องใสคำพูดและการกระทำ ก็จะดีตามไปด้วยผลแห่งความดีนั่นแหละจะส่งผลให้มีความสุขเหมือนเงาตามตนพระพุทธดําััสนี้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสปารพถึงมานกหนุ่มผู้หนึ่งชื่อมัทธกุณดลีซึ่งเป็นบุตรของพรามชื่ออธิน,นะปุปกะที่มีทรัพย์มากแต่แม้กระนั้นเพราะความตรณีของบิดา จึงไม่ได้สั่งสมทาน,นก,กุศลใดๆอย่าว่าแต่ทําทานนก,กุศลเลยขนาดมัตตากุณฑลีเจ็บป่วยด้วยโรคผอมเหลืองบิดาก็ไม่ยอมนําหมอมารักษาเพราะเสียดายทรัพย์ได้แต่สืบถามหายาม,มาปรุงรักษาเองนอกจากจะไม่ได้ผลแล้วอาการก็ยิ่งสุดหนักจึงค่อยนําหมอมารักษาแต่อาการป่วยหนักมาก จนหมอไม่ยอมรักษาแล้วพรามชื่ออาินก,กะปุปกะเมื่อรู้ว่ามัตตากุนดลีบุตรของตัวเองต้องตายแน่นอนก็ให้คนเอาไปวางนอนไว้ที่ระเบียงนอกบ้านเพราะกลัวว่าหากมีใครมาเยี่ยมก็จะเห็นทรัพย์ภายในบ้านใกล้รุ่งของวันนั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงแผ่ขายพระยานตรวจสัตว์โลกที่ควรโปรดเห็นมัตถกุณลีเข้ามาในขายพระยานนั้นเช้าวันนั้นจึงเสด็จไปบินธบดีพร้อมกับพระพิสุสงฆ์มูใหญ่ผ่านระเบียงบ้านของอธินก,กะปุปปกระพรามที่มัตตกุณลีนอนรอความตายอยู่ในขณะนั้นมัตถกุณลีกำลังนอนผินหน้าเข้าหาฝาเรือน พระพุทธองค์ทรงทราบว่าไม่เห็นพระองค์จึงได้เปลิงพระรศมีไปวาบหนึ่งมัตตกุตาลีคิดว่านี่แสงสว่างอะไรจึงนอนพลิกกลับมาเห็นพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วก็คิดว่าพระบิดาเรามีความตระหนี่ตลอดชีวิตที่ผ่านมาเราจึงไม่ได้เข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้าไม่ได้ฟังธรรมไม่ได้ถวายทาน ณเวลานี้แม้แต่มือสองข้างของเราก็ยังยกไม่ไหวก็คงมีแต่ใจเท่านั้นที่จะสามารถทำความดีได้จึงได้ทำใจให้เลื่อมใสหลังจากที่พระสมมาสัมพุทธเจ้าสเสด็จจากไปไม่นานมัตตาคุณดลีก็ละโลกประดุดว่าหลับแล้วตื่นขึ้นไปเกิดในวิมานทองสูง30โยชน์บนสวรรค์ชั้นดาวดึง เมื่อเทพบุตรมัถะกุณฑลีเห็นทิพยะสมบัติวิมานของตนก็อัศจรรย์ใจและปลื้มพิติในหานิสงผลบุญที่ตัวเองทำแม้เพียงเล็กน้อยเท่านั้นแล้วกว็นึกถึงบิดาจึงลงมายังโลกมนุษย์ด้วยอนุภาพของเทวดาแล้วทำให้บิดาของตนเปลี่ยนจากมิจฉาทิฐิเป็นสัมมาทิฐิยอมสละความตรณีถวายทาน และฟังธรรมจากพระพุทธองค์อ้อมพร้อมกับตนในที่สุดทั้งมัฏฐกุณฑลีที่เป็นเทวดากับอธินะปุปกระพรามที่เป็นมนุษย์ก็บรรลุธรรมเป็นพระอริยบุคคลโสดาบันทั้งคู่ท่านทานบดีทั้งหลายมัฏฐกุณฑลีเพียงแค่ทำจิตให้เลื่อมใสในพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็อหลับตาลาโลกเท่านั้น ก็ได้ไปบังเกิดอยู่ในทิพยวิมานบนสวรรค์ชั้นดาวดึงได้ส่วนท่านฐานนบดีนอกจากจะมีจิตเลื่อมใสในพระรัตนตรัยแล้วยังได้ประกอบบุญกุศลด้วยการทำทานรักษาศีลและทำสมาธิจเจริญภาวนาเพราะฉะนั้นอาน,นิสงส์ผลบุญที่ท่านทานนบดีจะได้รับนั้นย่อมยิ่งกว่ามัตตกุณฑลีที่กล่าวมาตอนต้น มากมายนักจากนี้ไปคณะสงฆ์ก็จะขออนุโมทนาในบุญกุศลที่ท่านฐานนบดีได้กระทำไว้ดีแล้วในครั้งนี้และที่จะทำต่อไปในภายภาคบึงนาและพร้อมกันนี้ก็จะได้รัธนาบุญบรารมีธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายและพระอรหันตเจ้าทั้งปวง บารมีธรรมของมหาปูชนียาจารย์มีพระเดชพระคุณพระมงคลเทพบุดีสดจันทสโรหลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญผู้คนพบพิชาธรรมกายและพระผู้ปร,รับมารบารมีธรรมของหลวงพ่อธรรมชโยบารมีธรรมของหลวงพ่อทัตตะชีโวบารมีธรรมของกุยอาจ,จารย์มหารัตะนะอุบาสิกาจาันทนนกยูง บารมีธรรมของคุณยาอาจารย์มหารัตนะอุบาสิกาทองสุกสําแดงปั้นบารมีธรรมของพระภิกษุสมณรทุกรูปณศูนย์การศึกษาเขาแก้วเสด็จแห่งดีและบารมีธรรมของท่านฐานบดีขอบารมีธรรมทั้งหลายทั้งปวงนี้จงมาประมวลรวมตัวกันเข้าด้วยกันให้เป็นตะบะเดชะปลวะปัจจัยส่งผลนดลบรรดาอภิบาลปกป้องและคุ้มครองรักษาให้ท่านฐานบดี และญาติสนิทมิสหายสัมพันธชนจงมิแต่ความสุขความเจริญคิดมุ่งมากปรารถนาสิ่งใดอันเป็นสิ่งที่ชอบประกอบไปด้วยกุศลก็ขอ,ขอให้สำเร็จสมดังความปรารถนาให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขเป็นครอบครัวแก้วครอบครัวธรรมกายครอบครัวตัวอย่างของโลกให้เข้าถึงฐานะของความเป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ ผู้กำจุนพระพุทธศาสนาและวิชาธรรมกายตลอดไปให้มีความปรื่มปิติในกุศลทานทั้งสามวาระคือก่อนทมขณะธรรม,รรมและหลังจากที่ทำไปแล้วให้มีกัลยาณมิตรที่คอยประคับประคองในการสร้างบาร,รมีให้ได้ตลอดโปรดฟังถึงคราวทำสมาธิเจริญภาวนาก็าให้ได้มีดวงตาเห็นธรรมเข้าถึงพระธรรมกายได้โดยง่ายโดยเร็วพลัน ้ติดตามสร้างบารมีไปกับมหาปูชนียาจารย์และหมุคคณะไปทุกภบทุกชาติตราบกระทั่งก็สู่พระนิพพานและถึงที่สุดแห่งธรรมจงทุกท่านทุกประการเทือนสาธาวาริวาหาภุราปาริปุเรนติสากครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังหุปกปติอิจิิตังปฏทิตังตุมหังคิดเปเมวะสมิฉตูสพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยถาหมนิโชติระโสยถาหสเพียนติโย

สุขีทีขาโยกวภาวสพิยธิโยวิวัจจันตุสัพพโรควินนาสตุมมเตภาวตวันตารโยสุขีทีขาโยกวภวสพิยธิโยวิวัจจันตุสัพพ รัวกวินัสตุมาเถภวตวัตรายุสุขีติคายุโกภวาปิวาธนสิริสนิจังวุฒนปัจจาวาจารุธรรมาวาทิอายุวัสุขั Allah ยาสมิงปะเทเสกาเปติวาสังปณดิตาชาติโยสิลวันเตทะพัวเชตวาสัญญาเตพระมจาริโนยตาทาเทวตาอาสงตาสังทากินามาทิเศตาปัวจิตาปัวชัยันติมานิตามานใน ยานตินังตะโตนังอนุกรรมปันติมาตาปุตตังวะโอระสังเทวตานุกรรมปิตัวปุโสสัทพารานิปัสสติยานิตาปุตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตริเคสัพเพวปุตตาสุมนาภว วันตุอาทิสักกาดจะสุนันสุภาสิตังสุภาสิตังกินจิปิวะพันเนอมุปุญเยสตุปาทกกรังอปาปังทามูปะเทสังอนุการกานางตัสมาหิปูตานิสเมตุสัพเพเมตังกรัวธรรมานุสียาปชายาพูเต สุภานังกตาพาติิายาทิวาจระตัวจะหันติเยภลิงปัดโจปการังอภิกังขมานาเตโคมนุสสาตานุกานุภาวาพูตาวิเศสนัมหิตติกาจะทิสมานามนุเชิยตาตาสมาหินระ ततः प माता ภาวะตัวสาพมังคลังราคันตุสาพเทวตาสาพพุทธานุภาเวนัสธาโสธีภวันตุเตมภวะตัวาพมังคลังราคันตุสาปเทวตาสาพธรรมานุภาเวนัสธาโสธีภวันตุเตมภวะตัวพ ขมังขลังราคันทุสาป,ปเทวตาสาพสังขานุภาเวนสสัสธาโสทีภาวันทุเตสาธุขอเรียนเชิญท่านเจ้าภาพทุกท่านตั้งใจกราบคนะสง์โดยพร้อมเพียงกันนะครับ กระกระกระขอให้มีแต่ความสุขความเจริญคิดอะไรในสิ่งที่ดีให้สมดังความปรารถนาจงทุกประการเทินสาธุ มหากุศลพนบุญที่ท่านได้คำจนพระพุทธศาสนาสร้างบารมีสมที่ได้เกิดมามนุษย์เทวาอาน ไปพายภาคนาให้มีสุขทุกชาติที่เกิดมาตราบจนกว่าเข้าสู่พระนิพพานให้มีสุขทุกชาติที่เกิดมาตราบจนกว่าเข้าสู่